จ้ะสวัสดีค่ะ อันนี้สวนยายกลมนะคะ วันนี้เราจะพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการกรอกถุงค่ะ เพาะชำ ขั้นตอนของเราค่ะ ขั้นตอนของเรานะคะ นี่ก็คือ
นี่คืออะไรครับ
การกรอกถุง
ดิน ดินเอามาจากไหนฮะ
ดินอันนี้ก็คือสั่งมาค่ะ
จะเป็นดินตรงนู้นเนาะ
จ้ะ
ใช่ไหม
ตรงโน้น
ครับ
ดินตัวนี้แกลบเผา
อ๋อ
ที่เราผสมเตรียมไว้
หมายว่าส่วนส่วนเดี๋ยวนะเอาเริ่มต้นตรงนั้นเป็นดิน
จ้ะ
เป็นดินแล้วมาก็เป็นแกลบ
เป็นดินเป็นแกบ
แกลบที่เราเผาไว้
จ้ะเราสั่งซื้อมาจากมุกดาหารหรือร้อยเอ็ดนะคะ
อ่า สั่งซื้อมา ครับ ครับ เสร็จแล้วก็เอามาคลุกเคล้า
เอามาคลุกเคล้าเข้ากัน
อ๋อแล้วยังไงต่อครับ ก็มากรอก
เอามากรอกพนักงานกรอก
อืม
ค่ะ
กรอกกรอกเป็นถุงอย่างนี้ใช่ไหมครับ
กรอกเป็นถุงอย่างนี้ค่ะ
วันหนึ่งเรากรอกประมาณกี่ถุงครับ
อ่าวันหนึ่ง
วันนี้วันนี้จะกรอกกี่ถุง
ก็ วันนี้เราจะกรอกสามพันถุงค่ะ
สามพันถุง
ตัวนี้ไซส์นี้
แบบนี้
ตัวนี้ไซส์เล็กตัวนี้
ครับ เมื่อเมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยยังไงต่อไปครับ
ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะ เราก็จะลำเลียงขึ้นมา ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ตัวนี้คือมันมันมันโตแล้วตัวนี้
จากจากเป็นถุงแล้วเราจะไปตรงไหนต่อ
จ้ะแล้วก็จะเป็น ตรงโน้นตรงเรือนพ่อชำ
อ๋อ
ตัวโน้นของเรา
เดี๋ยวเราไปดูเรือนเพาะชำกัน
จ้ะตรงเรือนพ่อชำ
หมายหมายความว่าเราก็ซื้อดินมาแล้วก็ซื้อแกบเผามาแล้วก็คลุกเคล้าแล้วค่อยมากรอก
จ้ะ จ้ะ
เสร็จแล้วพอกรอกได้เป็นถุงเราก็จะขนมาที่นี่
แล้วก็จะลำเลียง
อืม
มาใส่ตรงนี้
ครับ
ก็ต้องมาใส่ตรงนี้
อันนี้คือถุงที่มาจากตรงนั้น
ก็จะมาตรงนี้ จ้ะ
แล้วมาขึ้น
มาขึ้นตรงนี้
พอมาถึงแล้วเนี่ยเราเราก็พักดิน
พักดิน
แล้วยังไงต่อครับ
ตัวนี้แล้วก็เตรียมลงเมล็ด ลงเมล็ด
ตรงนี้ทำเม็ดอะไรครับเนี่ยพืชอะไร
ตรงนี้ จะเป็นแค ตัวนี้จะเป็นแค
ต้นแค ต้นแค
ต้นแคกำลังเกิดนี่ไง
อันนี้ลงไว้นานยังครับ
อันนี้ลงประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์
สองที่เพิ่งเกิดแค่นี้เอง
สองอาทิตย์เพราะว่ามันหนาว
อ๋อ
มันหนาวนี่ต้นไม้ก็คือความร้อนไม่พอ
อืม
เพิ่นก็จะกักตัวเพิ่นนอนอยู่เลยนี่ในดินนี่ จะนอนอยู่เลยนี่
ต้นแค
ค่ะต้นแค ตัวนี้ก็คือที่มันโตแล้วก็จะเป็นเป็นพริก
อันนี้คือต้นพริก
จ้ะต้นพริก
อุ้ยทำไมเยอะแยะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะแล้วใส่เยอะไง แล้วใส่เยอะให้ลูกค้า
อันนี้แบบเราโรยใช่ไหม
จะโรย คือโรย
เมล็ดพันธุ์มาจากไหนครับพี่กรม
อ่าเราสั่งซื้อที่ เกษตรกร เพิ่นปลูก
ที่เขาผลิต อ่าที่เขา
แล้วก็สั่งซื้อ
อันนี้ต้นพริกเราเราไปจำหน่ายต้นเท่าไหร่ครับต้นพริกเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้ถ้าเป็นไซส์แบบนี้ก็ ราคาส่งก็ ห้าบาท
อ่ะได้ได้เยอะๆอย่างนี้เลย
ได้เยอะๆ
ต้น
แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อีกก็จะเป็นสิบบาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด
อันนี้มาซื้อที่หน้าร้านก็ห้าบาท
ห้าบาท ค่ะแต่ถ้าเพิ่นมารับซื้อไปจากเราก็เพิ่นจะขายสิบบาทก็แล้วแต่เพิ่น
อันนั้นก็แล้วแต่
จ้ะก็แล้วแต่เพิ่น
ครับแล้วยังมีตรงไหนครับเป็นโรงเรือนหรืออะไรยังไงครับ
ค่ะ ยังมีอีกค่ะ
เดี๋ยวพี่กรมจะพาเราไปชมนะครับในส่วนของ
จ้ะ
สวนของพี่กรมตรงนี้เนื้อที่เท่าไหร่นะพี่กรม
ค่ะ ตัวนี้เนื้อที่ของเราสามไร่สามงานค่ะ
สามไร่ครับตรงนี้เป็นยังไงฮะ
ค่ะตรงนี้ ช่วงนี้บอกคะ
ครับ
เนี่ย นี่อันนี้ไซส์ตัวนี้จะสิบบาทค่ะเนี่ยมันมีหลายไซส์หลายขนาดเนี่ยตัวนี้แล้วก็ลงเมล็ดอยู่
ใหญ่ขึ้น
ลงพริก
อันนี้อันนี้เพียงพริกใช่ไหม
ค่ะ จะเป็นพริกกับมะเขือ
อันนี้ลงไว้นานยัง
อันนี้เพิ่งลงค่ะเพิ่งลงยังไม่ผุ แล้วก็โรย โรยพวกอ่ามูลสัตว์
อันนี้กี่วันแล้วพี่
คือขี้หมู
กี่วันแล้ว
อันนี้เพิ่งทำเมื่อเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานเอง
อันนี้เพิ่งโรยเมื่อวานเนี่ย เพิ่งโรยเมื่อวาน
ก็กรอกดินแบบนั้นเหมือนกันแล้ว
กอกกอกดินเหมือนกันค่ะแล้วแต่ไซส์
เรามาพัก
นี่ไงเนี่ย
นี่ต้นอะไรครับ
อันนี้จะเป็น อ่าสงสัยจะเป็นตู่ นางตู่
เป็น ใบแมงลัก
จะ
ใบแมงลัก
ใบแมงลัก
บ้านเราก็เรียกอีตู
ปักอีตู <laughs> จะเป็นตัวนี้นะคะ
ครับ
จากตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะตู่เพราะว่า
เดี๋ยวตรงนี้ทำไมเราถึงมีหลังคาคลุมตรงนั้นไม่มีหลังคาคลุม
อันนี้ก็คือเราต้องทำลงลงไว้เพราะว่า กันที่มันแสงมันมากเกินไป ตรงนี้แล้วก็กันน้ำน้ำค้างลงแล้วก็ อ่าเวลาฤดูฝนเราก็ใช้ตัวนี้
ทำไมไม่เหมือนกับตรงนั้นครับตรงนั้นไม่มีหลังคา
พอชำ ตรงนั้นก็คือจากตัวนี้เราก็ต้องเอาไปเอาไปใส่แดด
ที่เรา อ๋ออันนี้คือเรือนเรือนอนุบาล
ใช่เรือนอนุบาล ถ้าพูดถึงตัวนี้
ก็คือเริ่มต้นที่นี่ล่ะ
ให้ให้แกได้รับแสงเต็มร้อย
ก็ไปโน่นนู่น
ตัวนี้ก็คือแสงเพื่อนไม่ได้เต็มร้อย
อืมครับ
ถ้าเราเอาไปถูกแดดเพื่อนก็จะให้เพื่อนได้รับแสงเต็มที่ มันจะได้ไม่เหี่ยวเฉาเนี่ยจาก
นี่ต้นอะไรฮะเนี่ย
จากจากตัวจากตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ผักคุณลุงตู่ตัวนี้
เป็น
จะเป็นไซส์นี้พอเพิ่นโต
ใบแมงลักนะครับ
โตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้
โอ้โหนี่ประมาณกี่ต้นเนี่ยหรือเราก็ไม่ได้กะหรอกนะก็โรยๆเลย
ค่ะ โอ้ เราเราไม่ได้กะใส่ให้ลูกค้าอย่างเดียว ค่ะ
หมายว่าใส่กันไปเต็มถุงเลย
จะให้เพื่อนพอใจ
ถุงเท่าไหร่ครับไซส์นี้
ก็ราคาเหมือนกันค่ะห้าบาทราคาสูง
ห้าบาท อันนี้พร้อมขายหรือยัง
ถ้าพูดถึงถ้าไม่มีก็ลูกค้าเพิ่นก็เอาพร้อมขาย
แต่แต่จริงๆแล้วก็ปล่อยโต
แต่ถ้าโตแล้วก็ประมาณหนึ่งคืบ ออกได้
อันนี้คือใบแมงลักเนาะ
จ้าใบแมงลักเนี่ยตรงที่กำลังจะตัวพริกก็จะเป็นตัวนี้พอโตขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้จากเม็ดเล็กๆก็ขึ้นมา
เนี่ย จากเม็ดเล็กๆก็จะเป็นตัวนี้
เราก็เอาเอามาออกแดดได้แล้ว
ออกแดดได้แล้วตัวเป็นตัวนี้
อ่ะพริกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็น ขาวมณีตัวนี้จะเป็นขาวมณี ลูกขาวๆยาวๆกินกับก๋วยเตี๋ยวลูกอ่อนๆ กินกับปลาส้มแหนมอะไรก็ได้
ที่เขาเอาไปเผากินกับก๋วยเตี๋ยว
ใช่ลูกอ่อนๆเป็นกับแก้มกับแหนมเนี่ย
แล้วทางด้านหลังนั่นนะครับต้นอะไร
ตัวนี้จะเป็นดาวเรือง
เป็นดอกไม้
ตัวนี้จะเป็นดาวเรืองค่ะไซส์นี้
เท่าไหร่ครับต้นนี้
ตัวนี้ มันยังอ่อนมันยังเล็กเราก็ยังไม่ได้ออกไปจำหน่ายรอให้มันโตออกดอกเราถึงจะออกไปจำหน่าย ค่ะตัวนี้กำลังเพาะชำอยู่ตรงนี้น่ะ รอให้โต
ปัญหาอุปสรรคในการทำอาชีพเกษตรกรอย่างนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างครับยายกลม
ก็มีเยอะแยะมากมายไหนจะหนอนไหนจะเพี้ยไหนจะแสงแดด แรงมากเกินไปไหนจะ ปุ๋ยใส่เยอะก็ มีทุกอย่างนะคะปัญหา ของการเพาะ
อืม
แต่เราก็ผ่านไปด้วยดีเพราะว่า เราก็อาศัยประสบการณ์เนาะเอาตัวโน้นพลิกตัวนี้เอาตัวนี้พลิกตัวโน้น
วันนี้สิ่งที่เราปลูกเนี่ยสมมติเราปลูกร้อยต้นเนี่ยตายกี่ต้นครับ มีตาย
อ่า ร้อยต้นนี่ก็ความเสียหายของเพื่อนเนาะจากสวนยายกลมเราไม่ได้รวมจากอ่า ของท่านต่างๆที่ทำมาเนาะ
เฉพาะยายกลมเนี่ย
จากเฉพาะของยายกลมนี่ก็จะประมาณหนึ่งร้อยต้นก็จะประมาณอยู่ประมาณยี่สิบหรือสามสิบ ถ้าสูงสุดก็ห้าสิบ อาจจะได้ครึ่งต่อครึ่ง ก็แล้วแต่ช่วง
เราก็ปลูกแซมไป
จ้า
ครับ
ก็แล้วแต่ช่วงอากาศ จะเป็นตัวนี้ ถ้าดาวเรืองหนึ่งร้อยต้นนี่ก็ความเสียหายอยู่ก็ประมาณสักสิบต้นหรือยี่สิบต้น
ครับ
ดาวเรืองเพราะว่าหนอน แล้วก็หอยทาก จะมีปัญหา
อันนี้ทำคนเดียวเลยเหรอหรือมีลูกน้องมีอะไรไหมครับ
อันนี้ก็ก็ก็คือถ้าพูดถึงเราทำเป็นในครัวเรือนของเราเนาะ
ครับ
แล้วก็เราก็ ไม่มีไม่มีลูกจ้างแต่มีพนักงานโกกถุงก็คือเราเราจ้างมาโกกถุง
ตั้งหาก
ต่างหาก คือตรงนี้เราก็ทำเป็นของครอบครัว
แล้วเรา
ตรงนี้
เราไปจำหน่ายที่ไหนครับ
ตรงนี้ลูกค้าเดิมๆเนาะเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่ อ่าสมัยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายของเราเนาะแล้วก็สืบทอดกันมา อันนี้ ลูกค้าเดิมๆเพื่อนก็ยังมาเอากับเราอยู่ที่สวน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เอาไปรวมกลุ่มกันอยู่ที่ตลาด เพาะกล้าชุมชนของเรานะคะต้นไม้ชุมชนของเราอยู่ที่ตลาด
ก็มีก็มีที่จำหน่ายที่นั่นอีก
ค่ะก็มีเพราะว่าเราไปรวมกลุ่มกันอยู่ตรงโน้น
วันนี้อะไรคือ เราถือว่าเราสำเร็จหรือยังตอนนี้มีมีประสบความสำเร็จหรือยังครับเกี่ยวกับ
ถ้าถ้าพูดถึงเนาะก็ เราก็ประสบความสำเร็จ ประสบประสบความสำเร็จมามาก แต่ก่อนเราก็แค่ทำนาเนาะ ทำนาเป็นหลัก แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ ถ้าพูดถึงการทำนาน่ะ มันไม่ได้เป็นหลักแล้ว เราก็หัน หันมาทำตัวนี้ก็คือเป็น เป็นเกษตรเลยเนาะเป็นเกษตรเลย
ถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังครับตอนนี้
ก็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 ถ้าพูดถึงก็
พอใจยัง
ก็ก็พอใจนะ <laughs> เอ่อ
ทำมากี่ปีแล้วครับยายกลม
ยายกลมทำมานี่ก็สามสิบปีแล้ว ถ้าพูดถึงเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่สมัยเรายังเป็นเป็นสาวเนาะ
ทั้งหมดที่เราทำมีประมาณกี่ชนิดครับประมาณเราก็ได้ครับ
เป็น ประมาณที่เราทำ เอ่อพริกมะเขือ เอ่อทุกอย่างก็ประมาณสิบกว่าชนิด แล้วแต่เราที่จะทำแบบ ที่ตามกำลังของเราทำนะนะจ๊ะ
อันนี้เราทำได้ทั้งปีไหมครับ
อันนี้ถ้าพูดถึงถ้าเรามีโรงเรือนเราเราเราทำได้ หน้าฝนเราก็ทำได้ อันตัวนี้
ฝนตกใส่นี่ก็ไม่ดีใช่ไหม
ใช่พริกมะเขือนี่ ถ้าฝนลงมากเกินไปไม่ดี ไม่เหมือนข้าวได้ ไม่เหมือนข้าว แต่นี้เราก็ต้องทำโรงเรือนอะไรให้เพิ่น อ่า เพราะว่าฝนแรงก็ปัญหาก็มีเน่าเปื่อยรากโคนเน่าหรืออะไรเนาะ เออเราก็ เราอยากจะอยู่กับธรรมชาติก็ไม่ต้องไปพึ่งอ่า ถ้าพูดถึงสารเคมีเนาะ อ่า คือสวนยายกลมนี่ถ้าพูดถึงเนี่ยก็จะ ใช้สารเคมีก็ประมาณ อ่าถ้าร้อยเราก็ใช้ประมาณสิบ สิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนมากก็จะเป็นปุ๋ยคอก
จ้า
ครับ
เพราะว่าเราอยู่กับมันตลอดเวลาไง
ครับสุดท้ายแล้วยายกลมอยากให้ยายกลมแนะนำหน่อยคนที่เราดูเราเนี่ยอยากจะมาติดต่ออยากจะมาซื้ออยากจะซื้อซื้อผ่านออนไลน์ได้ไหม
ซื้อผ่านออนไลน์ก็ผ่านอ่าทางอะไรนะเฟซบุ๊ก
ได้อยู่ไหม อ่ะเดี๋ยวยายกลมแนะนำหน่อยว่าอ่า
อ่า
ร้านเราอยู่ที่ไหนยังไงเบอร์โทรอ่ะเชิญครับ
อ่าร้านยายกลมก็อยู่ตรง
ตำบลอำเภอจังหวัดใดครับ
อ่า อยู่บ้านด่านม่วงคำตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับ เบอร์โทรครับ
จ้ะเบอร์โทรยายกลมก็ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง สอง หก หก ศูนย์ค่ะ
มีติดต่อทาง แฟนเพจไหม
อ่า
เฟซบุ๊ก ชื่ออะไรครับ
อ่าวราพรเสนจันตะค่ะ ถ้าเป็น เฟซบุ๊ก จะเป็นของลูกสาว
โอเคงั้นก็ต้องขอขอบคุณยายกลมนะครับสำหรับวันนี้เป็นหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับขอบคุณมากครับยายกลมครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ จ้ะขอบคุณค่ะ มาอุดหนุนยายกลมหน่อยเด้อ